โอเควันนี้เราจะมาสาธิต ไดอาเมร่า140 แอมป์2ลูกนะใช้คัทเอ้าตัวเดียว ก่อนอื่นเราก่อนที่จะเดินสวิตช์หรือเดินเครื่อง แบตอยู่ขนาดนี้นะ โอเค เราก็จะเปิดสวิตช์ test ลูกที่1ทำงาน ลูกที่2ทำงานปกติเราก็จะปิดสวิตช์ แล้วก็จะสับคัทเอาท์ให้มันหมุน ปึ๊บ นะเราก็จะเปิดสวิตช์ละ ลูกที่1ทำงานแล้วนะ แล้วก็เปิดลูกที่2ปึ๊บแล้วเราก็จะหมุนขึ้นมา ดูที่ตัวนี้มันจะหมุนไปด้วยกัน เราตั้งพิกัดไว้15แล้วก็เบา ได้1ลูก คัทเอาแก้ไขคัทเอา1ตัวสามารถคุมได้2ลูกในพร้อมกัน ปิดไป ปิดนะเราสามารถเลือกลูกไหนก็ได้ที่เราอยากได้ แต่เป็นอเมร่า แต่มีข้อแม้นิดนึง หลักแบต2ลูกนี้ จะต้องถึงกันอยู่ในเฟสเดียวกันถึงจะใช้คัทเอาท์เราได้ ถ้าอีกลูก12โวลต์อีกลูก14โวลต์ไม่ได้ ต้องอยู่ด้วยกันโอเค เรียบร้อยเราจะแพ็คของส่งเขาละ ปึ๊บ เรียบร้อยกดบูด